คนมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือกล่าวอ้างได้ครับได้หมด เป็นสิทธิ์ของของเขาแต่ว่าผลการสอบสวนออกมาจากพฤติการจากการ ที่ผู้เสียหายเนี่ยได้รับการชักชวน แล้วออกมาในลักษณะของ หลอกลวงประชาชน จะอ้างยังไงก็ได้แต่ในเมื่อพฤติการและข้อเท็จจริงออกมาแล้วปรากฏเป็นความผิดก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหา มีสิทธิ์ที่จะให้การอย่างไรก็ได้นะครับแต่ผมเรียนให้ทราบก่อนว่า กระบวนการของตำรวจเนี่ย คือการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ถ้าพบว่ากระทำผิดก็ต้องมีการแจ้งข้อหา แต่แม้กระทั่งการแจ้งข้อหาไปสู่กระบวนการของศาลเนี่ย ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาว่าเป็น ผู้ต้องหา ผู้นั้นก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ เราก็ต้องยึดหลักกฎหมายนี้เพราะเป็นกฎหมายประเทศไทยนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยเราทำงานอย่างเต็มที่ เพราะเรารู้ว่าพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้เราต้องได้ข้อเท็จจริงจากการสอบสวนมาก่อน เราถึงจะ มาพิจารณาว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันไปเข้าเข้าข้อกฎหมายผิดกฎหมายอะไรไหมเช่นอย่างที่ถามก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายตรงแชร์ลูกโซ่พรบคอมพิวเตอร์ชักชวนลงทุนไปเข้าเรื่องไหน ผมเรียนเพิ่มเติมว่าวันนี้ ทีมกฎหมายของบชก.นะครับ ก็จะไปร่วมประชุมหารือกับ ดี เอส ไอ ปปง สคบ ร่วมกัน ตรงนี้ครับเมื่อได้ได้การหารือมาเนี่ยก็จะมาประกอบในเรื่องการพิจารณาความผิดที่เกิดขึ้นว่ามีความผิดอะไรบ้างหรือไม่อย่างไร ลำพังตำรวจเราสอบสวนอย่างเดียวแต่เราไม่ถามหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราอาจจะ ผิดประเด็นหรือไปในทางที่ที่อาจจะไม่ถูกต้องตามตามองค์ประกอบความผิดก็ได้ครับแล้ว บอกบอกถึงพฤติการแล้วนะครับแล้วก็มีการสอบสวนปากคำผู้เสียหายแล้วนะครับปปงเขาก็จะต้องมีกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์การพิจารณานะครับสองผมเองได้พูดคุยกับท่านเลขาปปง แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจตำรวจเรามีหน้าที่ในเรื่องการสอบสวน แต่เราไม่มีอำนาจในการไปยึดทรัพย์ใคร แต่เพียงแต่มุมมองของตำรวจมองว่า พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนดังนั้น ผู้ที่อาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิด อาจจะมีการทำธุรกรรมทางการเงินได้ ตำรวจเนี่ยเป็นความเป็นเป็นเพียงข้อห่วงใย ที่ประชาชนอาจจะมองว่าทำไมถึงไม่ทำในเรื่องทรัพย์ ดังนั้นหนังสือไปการพูดคุยไปนะครับท่านเลขาปปงบอกว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเขาทราบแล้ว แล้วก็จะได้เร่งรัดในการพิจารณา เรื่องการ หยุดหรือยุติการดำเนินการธุรกรรมการเงินหรือไม่อย่างไร ซึ่งจะเกิดการหารือกันในเย็นวันนี้ด้วย
แล้วผบชี้แจง
ในสามสี่ หน่วยงาน
ผบชี้แจงชื่อ
ตอบผมแบบ ไม่ได้ถามพร้อมกันนะครับ ทุกคนบอกว่าจะพยายามให้เสร็จวันนี้ นั่นหมายความว่าถือว่าเร็วแล้ว เพราะวันนี้ยังสอบสวนผู้เสียหายอยู่เลยนะครับ ส่วนผมขอประชาสัมพันธ์ด้วยครับว่า ผู้เสียหายที่มาเนี่ย ก็เป็นเป็นเป็นกลุ่มหนึ่งที่ที่ทราบแล้วก็มา แต่อาจจะมีกลุ่มที่ อยู่ในโซเชียล แล้วยังไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแล้วยังไม่มา ก็เชิญมาที่ปคบ มาให้ปากคำได้นะครับ เราเราพร้อมที่จะ สอบสวนท่านแต่แต่เรียนสื่อก่อนครับว่า ไม่จำเป็นต้องรอจนสอบทุกคนให้ครบ ถ้าได้ถ้าได้ข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้น เราดำเนินการแจ้งข้อหาทันที ยืนยันว่าไม่ต้องรออะไรให้ครบหรอกครับ ณ เวลานี้เมื่อวานวันนี้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปากเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปากแล้ว ผมคิดว่าเมื่อได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยข้อเท็จจริงย่อมเป็นที่ปรากฏ แล้ววันนี้ตอนเย็นเนี่ยเกิดการหารือในหลายหน่วยงาน คิดว่าในในวันนี้ตอนเย็นๆหรือหัวค่ำก็น่าจะได้ข้อข้อชัดความชัดเจนในเรื่องการกระทำผิดว่าผิดอะไร ก็จะเดินหน้าสู่สู่เรื่องของการแจ้งข้อหาแล้ว